ก็ขอ สวัสดีครับ วันนี้ เป็น อี พี สอง นะครับ ของการเล่าเรื่องและการ เอ่อ ให้ความรู้บางช่วงของ เอ่อประเทศออสเตรเลียนะครับ ต่อจากคราวที่แล้วคือตอนที่หนึ่งคือเรื่องของการเกริ่นนำของการไปใช้ชีวิตของการไปท่องเที่ยวของการไปทำมาหากิน ที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีความใกล้ ใกล้ชิดกับประเทศไทยนะครับ คือเดินทางจากเครื่องบินนะฮะจากสนามบินสุวรรณภูมิไปประเทศออสเตรเลียเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกล ถือว่าใกล้นิดเดียวนะครับ ใกล้เคียงกับประเทศจีนนะฮะ ไปประเทศจีนก็ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ นี่ก็โดยโดยสายการบินทั่วๆไปนะครับ ก็ไม่ไม่ห่างจากประเทศไทยถ้าบิน สี่ห้าชั่วโมงเนี่ยคือไม่ไกลแล้วนะครับ สำหรับคนไปทำมาหากิน หรือว่าไปท่องเที่ยว หรือว่าไปศึกษา ยังประเทศออสเตรเลียเนี่ย ก็ก็ถือว่าเป็นการบุกเบิกแล้วก็เป็นการไปเปิดวิสัยทัศน์นะครับ ว่าอย่างน้อยก็คือได้ไปเห็นประเทศที่เขาได้ มี การพัฒนาไปในระดับที่ดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่วิถีชีวิตนะภาษาที่ใช้ แล้วก็ความเป็นนะฮะความเป็นอิสระความเป็นอะไรฮะเสรีภาพบางอย่างนะครับ คือประเทศเขาค่อนข้างจะมีอิสระและมีเสรีภาพมากกว่าของประเทศของเราอยู่นะครับ เราก็จะไปได้เห็นแล้วก็วิวัฒนาการระบบการศึกษา ระบบสาธารณสุข ระบบการคมนาคมขนส่ง การอุปโภคบริโภคนะแล้วเราก็จะไปเห็นใน เมืองที่เขาเจริญแล้วก็เมืองที่เขาไม่เจริญเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ไปดูในเมืองแล้วก็ไปดูชนบทว่ามันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับก็จะมา เกริ่นนำแล้วก็เล่า คร่าวๆอย่างที่อยากเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่า สำหรับประเทศออสเตรเลียเนี่ย เมืองหลวงของเขาคือเมืองแคนเบอร์รานะครับ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักนะ จะรู้จักแต่ว่าเมืองซิดนีย์คิดว่าซิดนีย์คือเป็นเมือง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 หลวงนะครับ แต่จริงๆกรุงแคนเบอร์รานั่นนะคือเป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ไปฝังใจที่ซิดนีย์เพราะซิดนีย์นั้นเป็นเมืองใหญ่นะ คือซิดนีย์เป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรมาก และก็มีคนไทยไปอาศัยอยู่มากทำมาหากินอยู่มากนะ แล้วคนก็เลยคุ้นเคยนะครับ อีกเมืองหนึ่งก็คือเมลเบิร์นนะเมลเบิร์นนี่ก็เป็นเมืองใหญ่รองลงมาจากซิดนีย์อีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีคนไทยไปอาศัยอยู่พอประมาณนะครับ อีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองบริสเบนอ่าเมืองบริสเบนอ่าบริสเบนเวลาเราได้ฟังเสียงระฆังไหมฝรั่งเวลาฝรั่งหรือว่าศาสนาคริสต์เวลาเขาสวดมนต์สวดอะไรนะมันจะมีหอระฆังใหญ่ๆนะเนี่ยเขาเรียกว่าสัญลักษณ์บางครั้งคือตัวตีระฆังอ่ะบริสเบนระฆังบริสเบนนะครับและก็เมืองอีกเมืองหนึ่งคือเมืองเมืองเพิร์ธอ่าเมืองเพิร์ธเมืองเพิร์ธนี่ก็คนไทยไม่คุ้นนะเมืองเพิร์ธนะอ่าเมืองเพิร์ธและแคริและ แคริออตแคริออตแคริคอตอะไรเนี่ยฮะก็อีกเมืองหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาษาที่คนออสเตรเลียใช้นะก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษแต่เป็นภาษาอังกฤษสำเนียงแปลงๆนะไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษที่สำเนียงอเมริกันหรือว่าเป็นสำเนียงของอังกฤษแท้ๆนะครับจะเป็นสำเนียงออกเป็นสำเนียงอังกฤษแบบออสเตรเลียนะครับอย่าลืมว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีมีถิ่นกำเนิด ในอดีตหรือว่าความเป็นมาของออสเตรเลียเนี่ยมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะ คนที่เข้าไปอยู่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกที่ไปไปไปอยู่ใหม่ฮะก็อบ อพยพไปอยู่กันใหม่นะแต่ว่าคนดั้งเดิมของเขาเนี่ยตามที่ผมเคยไปคุยกับคนออสเตรเลียนะครับก็คือเขาจะมีคนดั้งเดิมของเขาเรียกว่าเป็นพวกเผ่าอินเดียแดงหรือเผ่าออริจินออริจินนะเรียกว่าเป็นเผ่าพื้นเมืองของเขาเลยนะเป็นคนที่ก็ ตั้งรกรากในออสเตรเลียนะก็คือไปไปคือคืออาจารย์เคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียประมาณสัก ห้าหก เดือนเหมือนกันนะอยู่ที่เมืองซิดนีย์เป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็ไปเมืองที่แคนเบอร์รา แล้วก็ไปที่เมืองเมลเบิร์นนะก็เคยไปไปไปเที่ยวอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ซิดนีย์นะซิดนีย์นี่เดินทุกตอกซอกซอยก็เลยก็ว่านั้นได้นะครับ แล้วก็ประชากรของออสเตรเลียนะ ก็ประมาณยี่สิบหกล้านคนนะยี่สิบหกล้านคนแต่ว่าพื้นที่ของออสเตรเลียเนี่ยใหญ่โตนะใหญ่โตมากนะครับมีมีพื้นที่แบบใหญ่กว้างขวางว่างั้นเถอะนะพื้นที่ประมาณ เจ็ดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตรนะฮะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่โตมโหฬาร ส่วนการปกครองนะรูปแบบการปกครองของออสเตรเลียก็คือในรูปแบบของสหพันธรัฐนะ แบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับรูปแบบการปกครองของเขานะครับ เขาจึงมีเรื่องของความเป็นอิสระเสรีภาพอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ สัตว์ประจำถิ่นของเขาคือตัวอะไรฮะ ที่เราเคยเห็นในโทรทัศน์อ่าจิงโจ้นะจิงโจ้ อ่า kangaroo kangaroo อ่าภาษาอังกฤษ kangaroo นะ kangaroo จิงโจ้อ่าจิงโจ้ที่ตัวคล้ายๆหนูจะว่าหนูก็หนูหนูแต่ว่าหนูยืนได้นะแล้วก็มีกระเป๋าอยู่ที่หน้าท้องนะลูกเอาใส่ลูกมันคล้ายๆหน้าหนูอ่ะนะจิงโจ้จริงๆมันก็คล้ายหน้าหนูหน้ากวางอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกันนะมัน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 เป็นสัตว์ในลักษณะ อ่าดูดูก็ลักษณะอย่างนั้นนะครับลักษณะของของไอ้จิงโจ้นะครับจิงโจ้แคนการูเนี่ยนะครับ แต่ก็เป็นสัตว์ที่น่ารักนะเป็นสัตว์ประจำถิ่นของเขา ส่วนดอกไม้ประจำชาติของเขาคือ Golden Wattle นะ Golden Wattle Golden Wattle เนี่ยมันออกสีเหลืองๆเป็นช่อๆนะอ่าออกสีเหลืองๆเป็นช่อๆก็ คือไม่รู้จะเปรียบกับดอกอะไรในประเทศเรานะในบ้านเราอ่ะก็ อาจจะคล้ายหรืออาจจะไม่ อ่าอาจจะไม่ใช่ใกล้ได้ทีเดียวนะก็ก็ คิดว่าคล้ายๆกับดอกอะไรนะ อ่าดอกไอ้ต้นไอ้นั้นเราบ้านเราอ่ะสีเหลืองๆอ่ะเป็นช่อๆนะอ่าก็ จะบอกว่ามัน มันก็ยังมองเปรียบเทียบไม่ได้หรือว่าดอกกฐินนรงค์หรือเปล่านะเป็นช่อเป็นช่อแต่ว่าดอกใหญ่กว่านั้นช่อใหญ่กว่านั้นนะคล้ายๆดอกกฐินนรงค์ เพราะว่าดอกกฐินนรงค์จริงๆมันก็เป็นช่อนะเป็นช่อแต่ว่าเป็นช่อที่ที่ไม่ใหญ่มากนะนะอ่าแต่ว่ากลิ่นมันอาจจะไม่หอมมันอาจจะฉุนสำหรับคนบางคนอาจจะแพ้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่าแต่มันช่อใหญ่กว่านั้นสีเหลืองอ่าสีเหลืองนะครับ อ่าก็คือคล้ายๆดอกกฐินนรงค์บ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ก็คล้ายๆลักษณะอย่างนั้นนะครับ ส่วน แหล่งท่องเที่ยวนะแหล่งท่องเที่ยวของออสเตรเลียเนี่ยมันก็จะมีหลายที่นะครับอย่างเช่น Queensland Building หรือว่าตึก ตึกอะไรฮะตึก ตึก Queensland อ่าหรือว่าตึกวิกตอเรียนี่แหละอ่าตึกวิกตอเรียหรือว่า Sydney Opera House นะอ่าหรือว่าเป็นโรงละครอะไรป่ะอ่า Sydney Opera House นะครับ อ่าก็จะเป็นสัญลักษณ์เวลาเราเปิดเข้าไปออสเตรเลียก็จะเห็น Sydney Opera House นั่นแหละ เป็นสัญลักษณ์ของออสเตรเลียนะครับแล้วก็เป็น Harbour Bridge อ่าสะพาน Harbour นะหรือว่าหาดบอนไดอ่าก็มีหาดเหมือนกันนะหาดเล่นน้ำนักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวอยู่ตรงนั้นนะครับหาดบอนไดเนี่ยอ่าหาดบอนไดก็ถือว่าเป็นหาดที่ อ่าสวยงามนะหาดที่สวยงามนะครับหาดบอนไดเพราะมันติดกับเมืองฮะไม่ได้ไกลมากนักอ่ามันเป็นติดกับเมืองหาดที่ติดกับเมืองนะครับเนี่ยก็เป็นลักษณะภาพรวมของของประเทศออสเตรเลียนะถ้าใครอยากจะไปท่องเที่ยวไปศึกษา ไป ทำมาหากินอ่าเบื้องต้นเราก็รู้ลองดู ศึกษา ภาพ ที่เราคิดว่าเราจะต้องไปปรับตัวเรื่องอะไรไปพัฒนาอะไรบ้างเนี่ยเราก็ลองดูนะครับส่วนศาสนาเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับเพราะว่ามันมีต่างคนต่างมาทำมาหากินนะครับนอกจากคนดั้งเดิมของเขาคนพื้นถิ่นของเขาก็คือพวกเอ่ออบอริจินนะนะมันก็จะมีพวกเอ่อถ้าเป็นศาสนาของคนที่ไปอยู่ที่ออสเตรเลียก็จะเป็น ศาสนาคริสต์นะศาสนาคริสต์แล้วก็พวกไม่มีศาสนานี่ก็เยอะเหมือนกันนะ พวกไม่มีศาสนาก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะพวกไม่มีศาสนาเนี่ยคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีศาสนาอิสลามศาสนาพุทธ ฮินดูซิก แล้วก็อื่นๆอีกนะนี่ก็ เบื้องต้นนะครับของ ประเทศออสเตรเลียแต่ถามว่ามันมันเป็นเมืองที่น่าอยู่นะ ตอนที่อาจารย์ไปอยู่ที่ซิดนีย์นั้นนะตามถนนหนทางต้นไม้ เขาก็เขาไม่เขาไม่เผาเขาไม่เผาป่าเผาอะไรเหมือนบ้านเรานะครับเพราะว่าเศษ ใบไม้ที่มันร่วงหล่นลงมาเนี่ยมันกลายเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยที่ หมักหมมกันอยู่สุดท้ายมันก็กลายเป็นปุ๋ยที่ดีนะต้นไม้ก็เกิดงอกงามดิน ดินดีนะฮะดินดีต้นไม้เกิดในอุดมสมบูรณ์เขียวขจี นะแล้วก็ต้นไม้ข้างๆทางเนี่ยก็ต้นเล็กๆเยอะนะคือเขาไม่ตัดต้นไม้ไม่เผาต้นไม้เขาจะมีความการรักอนุรักษ์ ธรรมชาติพอสมควรนะนกแก้วนี่เยอะนะครับนกแก้ว ตามถนนหนทางมันนกกระจอกบ้านเราอ่ะบ้านเราเห็นว่านกกระจอกเยอะนะตามเวลาเราไปไหนมาไหนจะเจอนกกระจอกแต่ไปออสเตรเลียหรือไปซิดนีย์นี่นกกระจอก ไม่มีเท่าไหร่นะมีน้อยนะแต่ว่านกที่เยอะที่สุดคือนกนกแก้วนะนกแก้วจับตามไอ้ต้นไม้ข้างๆทางนี่เต็มเลยนกแก้วนะเต็มเลยนะสีแดงสีเขียวสีเหลืองสี ม่วงสีชมพู เยอะมากครับเยอะมากเลยครับผมเคยจะไปจับมันมันก็ไม่ได้แอบกลัวคนมากนะเพราะว่าเขาเขาไม่ทำลายมันนะเขาไม่ทำลายมันนะคือสวยอ่ะนะคือเห็นแล้วสวยงามมากนะครับ ก็ นี่คือการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับแล้วก็ต้นไม้เขาก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าคือเขาไม่เผาป่าไม่เผาขยะไม่เผาอะไรหน้าบ้านนะเขาก็ช่วยกันอนุรักษ์แต่มันก็มีข้อข้อเสียนะข้อเสียคือการไม่เผาป่าเนี่ยก็คือเวลาเกิดไฟป่ามาเราเห็นไหมฮะเวลาเกิดไฟป่าในในในข่าวล่ะเราดูข่าวนะ ออสเตรเลียเนี่ยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยเวลา ไฟป่าไหม้มาเนี่ยมันจะมันจะดับยากเพราะอะไรเพราะใบไม้ที่มันสะสมหลายหลายสิบปีหลายร้อยปีมันก็กลายเป็น เอ่อ เป็นอะไรฮะเป็น เป็นอะไรนะเป็นกอเป็นเปลวไฟอย่างดีเลยฮะเป็นก็เป็นที่โอ้โหแบบเหมือนกับ เป็นที่เผาเลยอ่ะเป็นเตาไฟอ่ะเป็นเตาไฟอย่างดีเลยว่างั้นเป็นฟืนเป็นไฟที่แบบเอ่อเหมือนกับยิ่งยิ่งทำให้มันลุกแล้วก็ลุกนานด้วยอ่าติดเวลาไฟลุกก็จะติดนาน เขาถึงดับยากไงเพราะว่ามันสะสมมาหลายสิบปีนะทีนี้แต่ว่ามันก็ข้อเสียมันก็มีนั่นนะคือเรื่องของไฟป่า แต่ถ้าข้อดีก็คือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะปลูกต้นไม้ใบหญ้าปลูกผักผลไม้เนี่ยโอ้เขียวขจีนะอ่าแต่ว่าเขาก็มีฤดู ฤดูการอ่าที่เรียกอะไรสปริงฤดูใบไม้ผลิฤดูออทัมฤดูใบไม้ร่วงนะที่มันออกสีอ่าเวลาเราเห็นใบไม้ต่างประเทศเราบอกว่าอยากจะไปถ่ายรูปโอ้ยออกเป็นสี ส้มสีม่วงสีชมพูอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะคือต้นใบไม้ที่มันใกล้จะอ่าร่วงร่วงแล้วนะ อ่าต้นไม้ที่มันใกล้จะออกร่วงหมดแล้วมันก็จะผลิดอกออกออกผลออกมาใหม่นะครับแต่มันก็ปรับตัวใบไม้บางครั้งถ้าเราดูนะ ต้นไม้ต่างประเทศมันก็ปรับตัวตามฤดูกาลเหมือนกันนะมันรู้ว่าฤดูหนาวมันจะมาเนี่ยมันก็รีบออกดอกออกช่อนะ ออกดอกออกช่อไวเหมือนกันนะครับไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเนี่ยธรรมชาติมัน มันมีช่วงเวลาของมันนานนะฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝน อะไรต่างๆเนี่ยมันนานแต่บ้านบ้านเขาเนี่ยฤดูฤดูร้อนมันจะน้อยฤดูร้อนมันจะน้อยฤดูหนาวมันจะเยอะนะอากาศมันก็จะเย็นๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดอกไม้ก็จะเริ่มผลิดอกออกผลไวเหมือนกันนะครับแล้วก็พื้นที่ต่างจังหวัดของเขาที่เป็น แถวทางเป็นฟาร์มเป็นอะไรเนี่ยมันก็คล้ายๆกับบ้านเรานะฮะก็ไม่ต่างนักหรอกแต่ว่ามันก็ การทำมาหากินของเขามันก็คล่องกว่าของของเราเพราะเขาใช้ระบบเทคโนโลยีระบบ เกษตรอุตสาหกรรมเกษตรเชิงพาณิชย์นะเข้ามาช่วยในการประกอบอาชีพมันก็ทำให้พวกเกษตรพวกทำฟาร์มของเขา มี มีเงินจับจ่ายหมุนเวียนเป็นธุรกิจนะเป็นเกษตรเชิงธุรกิจนะ ก็ทำให้เกษตรกรของเขานั้นนะมีเงินนะมีเงินมีมีมีรายได้ดีกว่าเกษตรกรบ้าน บ้านเรานะครับซึ่งบ้านเรานะเกษตรกรก็คือเรื่องของกระดูกสันหลังของชาตินะแต่กระดูกสันหลังของชาติบ้านเราก็เป็นมาตั้งแต่บรรพบุรุษเรานะแต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะแล้วก็จนนะคือเกษตรกรบ้านเราจนแต่เกษตรกรต่างประเทศเนี่ยรวยนะครับเขาถือว่าเป็นเป็นชนชั้นที่ที่เป็นธุรกิจอ่ะเพราะเขาไม่ได้มองว่าเกษตรกรจนนะเกษตรกรเชิงพาณิชย์หรือว่าเกษตรกรเชิงธุรกิจเนี่ยมันก็จะทำให้ คนไปทำ แล้วไปอยู่ฟาร์มกับเขาเนี่ยก็ก็ได้นะเมืองบ้านเราเนี่ยเวลาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราถึง เอ่อไปทำงานในฟาร์มบ้างละทำงานในร้านอาหารบ้างละทำงานในบริษัทห้างร้านบ้างละถ้ามีความรู้ความสามารถบ้างนะก็ก็หลากหลายนะครับแล้วแต่แต่ละคนจะเจอช่องทางไหนไปทำงานในฟาร์มก็เงินทุกอย่างนะถ้าเปรียบเทียบกับเงินบ้านเราอะแล้วเป็นดอลลาร์ดอลลาร์แคนาดาอาดอลลาร์ออสเตรเลียกับบ้านเราเงินบาทเนี่ยบางครั้งค่ามันก็ต่างกันแต่ว่าทุกประเทศนะอาจารย์ว่าค่าของมันก็อยู่ที่ความเหมาะสมกับประเทศนั้นๆนะแต่ถ้าเอาเงินดอลลาร์มาเทียบกับเงินไทยเงินบาทเนี่ยมันก็สูงกว่าเราอยู่แล้วล่ะ บางคนถึงพยายามที่จะไป job ต่างประเทศแล้วก็กลับมาบ้านไงเพราะว่าอะไรเพราะไป job ไปรับทำงานสักพักหนึ่งได้เก็บเงินเก็บทองเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านแต่ว่าบางครั้งมันก็ความยืดความระยะยาวนะแล้วคือระยะยาวคุณภาพชีวิตบางสิ่งบางอย่างมันก็เทียบกันไม่ได้นะครับมันเงินที่ไหนมันก็วัดจาก ความเหมาะสมของประเทศนั้นนะครับคิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปแสวงหาความมั่งคั่งความร่ำรวยอะไรหรอกถ้ามีความขยัน ความอดทน แล้วก็ใช้สติปัญญาการเรียนรู้หน่อยนะครับอยู่ที่ไหนก็รวยได้นะครับขอให้เรามีความมุมานะอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยอย่านั่งรอคอยวาสนานะครับขอสวัสดีครับคลิปหน้าถ้าอยากรู้ อยากทราบในเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับขอสวัสดีครับ